ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งกันนะ แต่นี้เขายังเล็กอยู่ค่ะ นี่นะคะที่เราเห็นเราก็แต่เราเก็บมานะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ10ต้นนะคะ เราใช้กรรไกรเก็บนะคะ แต่เราจะเอาต้นที่โตกว่านี้นะคะ เรามีอีกแปลงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ อีกแปลงก็อยู่แปลงเดียวกันแหละค่ะ แต่แบ่งกันคนละแปลงค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ นี่ค่ะต้นแรกก็เลยให้ดูหน่อยค่ะ เราจะเก็บไป10ต้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นที่2อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ